รุ่งสางบนถนนสายชนบทเงียบแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทย ใต้ป้ายเหล็กขึ้นสนิมเขียนว่าด่านตรวจความปลอดภัยทางถนน กับมีภาพที่เหมือนฉีกหน้าคำว่ากฎหมาย ทิ้งต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ที่นี่กูคือกฎหมาย ไม่มีเงินก็หุบปาก ทิ้งรถไว้แล้วไปให้พ้น เสียงตะคอกของร้อยตำรวจโจจราจรพุงพุยดังลั่น ท่ามกลางอากาศเย็นจัดเพีย ฝ่ามือหนักๆของเขาฟาดลงบนใบหน้าของทหารหญิงยศร้อยโทตัวเล็กในเครื่องแบบลายพรางทหารบกไทย ที่ยืนตัวตรงถือแฟ้มเอกสารภารกิจ ขนผักจากหน่วยไปขายเพื่อนำเงินช่วยครอบครัวทหารที่บ้านถูกนำป้าทา ภาคเหนือ เธอไม่ได้เถียง ไม่ได้ผลัก ไม่ได้ตอบโต้ มีเพียงเสียงสั่นเจนว่า ขอให้ทำตามระเบียบก็พอค่ะ ก่อนที่แก้มจะลุกเป็นสีแดง เพราะฝ่ามือของตำรวจคนหนึ่ง คุณไม่มีสิทธิ์ตีนะคะ เพื่อนทหารหญิงอีกคนตะโกนขึ้นมา แล้วเพียที่สองก็ตามมาติดๆหมวกแก๊ปทหารกลิ้งบนยางมะตอย ต่อหน้าชาวบ้านที่ยืนมองนิ่งทิ้งอยู่ริมถนน สองทหารหญิงที่ออกมาขายผัก เพราะอยากช่วยคนเดือดร้อน กลับถูกกระชากคอเสื้อ ถูกตบซ้ำสัน เพียงเพราะพวกเธอ ไม่ยอมจ่ายค่าปรับสด ตามกฎหมายในปากตำรวจ และเช้าวันนั้นเอง ถนนสายเล็กๆในเชียงใหม่กำลังจะกลายเป็นสนามประลองระหว่างกฎหมายจริง เคลส สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่กดหัวใจและกดติดตามช่องคดีลึกลับไทย Audio ของเรา ทุกการกดไลค์กดแชร์ และติดตามของคุณ คือกำลังใจสำคัญให้เราสร้างเรื่องราวลึกลับใหม่ๆ มาฝากกันทุกวันค่ะ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคดีต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เช้ามืดอากาศเย็นจัดบนถนนสายชนบที่ตัดผ่านตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ หมอกบางๆลอยอ้อยอิงอยู่เหนือทุ่งนา เสียงไก่ขันจากบ้านไม้ใต้ทุนสูงดัง แข่งกับเสียงหมาเห่าอยู่ไกลๆบนถนนลาดยางชื้น คันหนึ่ง มีรถสามล้อเครื่องเก่าสีฟ้าถลอก วิ่งกระตุกไปเรื่อย ควันขาวพุ่งออกมาจากท่อหลังเหมือนหมอกอีกชั้นหนึ่ง บนรถคันนั้นคือร้อยโทหญิงธิดาทหารหญิงรูปร่างเล็ก แต่ลายตรงหลัง ไม่ข้อมือจับพวงมาลัยแน่น สวมเครื่องแบบลายพรางสีเขียวเข้ม ปกข้อสีแดงบ้าประดับอินทนูสีทองขอบแดงเรียบร้อย ด้านหลัง เธอคือจ่าสิบตรีหญิงพิมพ์ผิวแทนสุขภาพดี ผมรวบหางม้าสูงกำลังก้มแทงแง จับกองผักให้ตั้งตรงไม่ล้มหลัน จากกระบะรถสามล้อถูกบรรทุกแน่นไปด้วยผักจากแปลงคอน่วย ผักบุ้งเขียวสดคะน้าใบหนา ผักกาดขาวต้นอวบ ผักโขมไทยใบใหญ่เงา ถุงหอมแดง และตะกร้าใส่มะเขือเทศสีแดงสด ทั้งหมดคลุมด้วยภาพเก่าที่ซีดจากแดด ผักเหล่านี้คือผลจากการปลูกผักสวนครัว ของทั้งกองร้อยตลอดหลายสัปดาห์ วันนี้หน่วยส่งธิดาและพิมพ์ลงมาขายที่ตลาดอำเภอ เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวทหารที่บ้านโดนน้ำป่าถล่มที่ภาคเหนือ พี่ธิดา พิมพ์ตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ หนูลองคำนวณแล้วนะ ถ้าขายหมดนี่ ทั้งผักทั้งมะเขือเทศน่าจะได้เงินก้อนพอสมควรเลยค่ะ ธิดายิ้มบางหน้าไม่ละสายตาจากถนน ดีแล้วพิมพ์ เราไม่ได้แค่ถือปืนรบอย่างเดียวหรอก บางวันก็ต้องเป็นทหารส่งกำลังบำรุง แบบวันนี้แหละ กองร้อยเขาหวังพึ่งสองสาวคนขับรถสามล้อคันนี้อยู่รู้ไหม พิมพ์ทำท่ากัดเล็บเล่นจิน โอ้ย พูดแบบนี้ยิ่งกดดัน แต่ก็สนุกนะพี่ หนูชอบมากกว่า เอาแต่นั่งฟังบรรยายในห้องประชุมอีก อย่างน้อยวันนี้เราทำอะไรที่มองเห็นผลจริง ๆ ว่าเงินจะไปช่วยใคร เสียงหัวเราะของทั้งสองลอยตามลมเช้าไปตามแนวต้นประดู่ข้างทาง ท้องถนนยังโล่ง มีแค่รถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่รีบไปตลาดเช้ากับลุงตุงปั่นจักรยานพ่วงบรรทุกปุ๋ยและสายยางรดน้ำดวง ยงอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นแนวเขา มีเพียงแสงซ้ำจางทาบบนขอบฟ้าไฟ ถนนบางต้นยังไม่ดับเงา ของรถสามล้อเครื่อง ลากยาวบนพื้นถนนสีดำ ชื้นธิดาเริ่มผ่อนคันเร่ง เมื่อเธอเห็นด้านหน้าเป็นช่วงถนนกว้างขึ้นข้างทาง มีเต็นท์ผ้าใบลายฟ้าขาวกางไว้ใกล้กัน มีรถมอเตอร์ไซค์จอดเรียงหลายคัน และรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง หน้าร้านเต็นท์มีป้ายเล็กๆ เขียนว่า จุดตรวจความปลอดภัย ตำรวจจราจรอาจอมทอง บนยอดเสา มีธงชาติไทยสะบัดตามลมใต้เต็นท์มีตำรวจในเครื่องแบบสีกากีอ่อน หมวกแก๊ปสีขาวดำ ยืนร่วมกลุ่มกัน บางคนถือแก้วกาแฟ บางคนกอดอก ยืนคุยกันอย่างสบายใจ พิมพ์รีตา พี่ ข้างหน้ามีด่านตำรวจจราจรค่ะธิดาสูดลมหายใจลึก ไม่เป็นไร เราขับถูกกฎหมาย เอกสารพร้อมหมด เขาขอตรวจอะไรก็ให้ตามขั้นตอน ทำถูกก็ไม่ต้องกลัวใครหรอก เมื่อรถสามล้อเครื่องเข้าใกล้ หนึ่งในตำรวจเดินออกมายืนกลางถนน ยกไม้โบกสัญญาณให้หยุด ธิดาเหยียบเบรก ค่อยชะลอรถเข้าข้างทาง พิมพ์ลุกขึ้นยืนจับขอบกระบะให้มั่น สายตาส่องบรรยากาศรอบๆทันที บรรยากาศบริเวณด้านต่างจากถนนโล่งเมื่อครู่อย่างชัดเจน มันอึดอัดแปลกเต้นเหมือนเสียงรอบตัวลดระดับลงโดยไม่รู้ตัว ตำรวจที่เดินออกมาหยุดรถเป็นชายวัย30ต้น รูปร่างปานกลาง พุงเริ่มออกนิดๆ เสื้อสีกากีตึงตรงกระดุมกลางท้อง หน้าออกแดงจัด ไม่รู้เพราะอากาศเย็นหรืออดนอน สายตาเขากวาดมาที่กระบะหลังอย่างไม่ปิดบัง เอกสารรถ คนขับ ใบขับขี่ เขาพูดสั้นเสียงห้วนธิดาพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ เรียนคุณตำรวจ ดิฉันร้อยโทหญิงธิดา สังกัดกองพันทหารราบที่เซดค่ะ วันนี้ได้รับมอบหมายให้นำผักจากแปลงเกษตรของหน่วยมาขายที่ตลาด เพื่อนำเงินช่วยครอบครัวทหารที่ประสบภัยน้ำท่วม นี่เป็นเอกสารรถ ใบอนุญาตใช้เส้นทาง และหนังสือรับรองจากหน่วยค่ะ เธอหยิบแฟ้มเอกสารจากกระเป๋าเสื้อออกส่งให้ด้วยสองมือ ตำรวจชายเพียงเหลือบตามองผ่านนานแล้วกับอ่านแค่หัวกระดาษแล้วก็ยื่นคืน เขาถอยออกไปนิดหนึ่ง เงยหน้ามองผักที่กองสูงเต็มกระบะ แล้วพูดว่าบรรทุกแบบนี้ผิดนะ รู้ไหมว่าผิดอะไร ธิดาขมวดคิ้วเล็กน้อย ขออนุญาตสอบถามตามตรงว่า ผิดมาตราไหนคะ คุณตำรวจ เขาไม่ตอบตรงคำถาม เพียงหันไปตะโกนเรียก หมวดวิชาญทางนี้มีเรื่องครับ จากใต้เต็นท์เข้าไป ชายรูปร่างอ้วน พุงลนเข็มขัดคอสั้น ผิวหน้ามันวาว ดวงตาเล็กแต่ทะลึงนิดเดินออกมาช้า บนบามียศร้อยตำรวจปักชัดเจน เขายกแก้วกาแฟพลาสติกดูดอึกสุดท้าย ก่อนจะวางพิงบนรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง อะไรของแกอีกล่ะเช้า เขาบ่นโดยยังไม่เงยหน้ามอง ตำรวจคนแรกตอบ ผู้หญิงสองคนนี้บรรทุกผักเต็มกระบะเลยครับ ดูแล้วเกินขนาดแน่นอน น่าจะมีเรื่องให้จัดการ ตอนนี้ร้อยตำรวจโทวิชาญจึงเงยหน้าขึ้น สายตาไล่จากอินทนูสีทอง ปกคอแดงของเครื่องแบบทหารหญิง ไปจนถึงกองผักสีเขียวสดด้านหลัง มุมปากเกือบขึ้นเป็นรอยยิ้มบางชายอ้าว ทหารเหรอครับ ออกมาทำมาค้าขายเสริมกันแล้วหรือไง ประโยคเสียดสีทำให้พิมพ์รู้สึกขุ่นใจ แต่เธอยังคุ้มเสียงให้นุ่มนวล เรียนคุณตำรวจ พวกเราเอาผักที่ปลูกในหน่วยมาขายนำเงินไปช่วยครอบครัวทหารที่บ้านโดนน้ำท่วมค่ะ เราขับช้า ผูกผักแน่น ไม่ทิ้งของลงทุน ไม่บังทะเบียนค่ะ วิชาญเดินเข้ามาใกล้ ใช้ปลายปากกาก๊อกที่ขอบกระบะสามล้อ แล้วพูดเสียงเรียบ ผมไม่สนว่าพวกคุณจะเอาไปขายช่วยใคร บนถนนทุกคนต้องทำตามกฎ ผักบรรทุกสูงเกินแบบนี้ เข้าข่ายบรรทุกสิ่งของเกินขนาด กีดขวางการจราจร แล้วตอนนี้ก็เริ่มเป็นชั่วโมงเร่งด่วนแล้ว ความผิดนี้ปรับ300,000 บาท จ่ายสดตรงนี้ จะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่าย พิมพ์อุทาน3,000เลยเหรอคะ คุณตำรวจค่ะ พวกเราเป็นทหารเงินเดือนก็ไม่ได้มาก วันนี้พกเงินมาแค่พอค่าข้าวเช้าเองค่ะ ถ้าผิดจริง ขอให้คุณตำรวจเขียนใบสั่งตามขั้นตอน เดี๋ยวเรานำไปให้หน่วยดำเนินการตามระเบียบได้ไหมคะ วิชาญหัวเราะฮือเขียนใบสั่งให้เหนื่อยทำไมล่ะคุณน้อง กระดาษเขาก็ต้องซื้อ หมึกก็ต้องใช้ เดี๋ยวก็ต้องไปนู่นมานี่อีก เสียเวลาทั้งเราทั้งคุณ จะอะไรนักหนาล็อตนี้เอาแบบจบในจุดเกิดเหตุ เงินถึง มือถึง จบง่ายๆธิดารู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มไม่ปกติ เธอสูดลมหายใจลึก พยายามตึงน้ำเสียงให้สุภาพแต่มั่นคง เรียนคุณตำรวจ ตามระเบียบ ถ้าเราทำผิดจริง คุณตำรวจสามารถออกใบสั่งระบุข้อหาและจำนวนเงินปรับได้ค่ะ เราพร้อมลงชื่อรับผิดชอบ ส่วนเรื่องชำระค่าปรับเป็นเรื่องของหน่วย ไม่ใช่การตกลงเงินสดด้วยปากเปล่าแบบนี้ คำพูดนั้นทำให้หน้าวิชาญเปลี่ยนไปทันที เขาก้าวเข้ามาใกล้จนธิดาได้กลิ่นกาแฟและกลิ่นบุหรี่ชัดเจน นี่กำลังสอนกฎหมายให้ผมหรือไง น้ำเสียงเขาดังขึ้น จนตำรวจคนอื่นใต้เต็นท์หันมามองกันหลายคู่สายตา ธิดากลืนน้ำลายนิ่งสงบ หนูไม่ได้สอนค่ะ แค่อยากให้ทุกอย่างเป็นตามระเบียบ เราเองก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ในเครื่องแบบเหมือนกัน ถ้ามองว่าผิดตรงไหนขอให้เขียนในใบสั่ง หนูพร้อมลงชื่อ ยังไม่ทันจบประโยคดี วิชาญก็พุ่งมือมาจับคอเสื้อเครื่องแบบของธิดา กระชากแรง ตัวเธอเซไปข้างหน้า กระดุมเม็ดบนสุดกระเด็นหลุด ปกคอแดงเบี้ยวไปด้านหนึ่ง นี่ คุณทำอะไร พิมพ์ร้องลั่น ปล่อยพี่หนูเดี๋ยวนี้นะคะ ชาวบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแถวนั้น เริ่มชะลอบางคนจอดรถ หันมามองลุงวัย50กว่าปาม ในเสื้อเชิ้ตสีด เก้าปั้นจักรยานมาจอดริมทาง กอดอกยืนดูด้วยสีหน้าขมวดคิ้ว อากาศยามเช้าที่เย็นสบาย กลับรู้สึกหนักอึ้งขึ้นทันที เหมือนเสียงนกรอบพลองเงียบลงเหลือแค่เสียงลมหายใจของคน วิชาญจ้องตาธิดาตะคอกทีละคำ ผมบอกให้ใจที่เกิดเหตุ ก็จ่าย ถ้าไม่จ่ายก็ถือว่าขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เข้าใจไหม มือที่จับคอเสื้อของเขายังกดแน่นจนเพ้ากดเข้ากับลำคอ ธิดารู้สึกเจ็บและหายใจติดขัดเล็กน้อย แต่สายตายังคงมองตรงไม่ยอมก้มหน้า ภายในกระเป๋าเสื้อด้านในของเธอ โทรศัพท์เครื่องเล็กอีกได้ถูกกดปุ่มอัดเสียงไว้ ตั้งแต่ตอนเขาเริ่มพูดคำว่า จ่ายสดตรงนี้ ตามสัญชาตญาณของคนทำงานในระเบียบที่รู้ว่าบางอย่างกำลังผิดทางอย่างชัดเจน พิมพ์รีบกระโดดลงจากกระบะ เดินแทรกเข้ามาขวางเล็กน้อย คุณตำรวจค่ะ ใจเย็นก่อนก็ได้ พวกเราไม่ได้ขัดขวางเลยนะคะ เราหยุดรถยื่นเอกสารให้ครบ แค่ขอให้เขียนใบสั่งตามขั้นตอน แต่คุณมาจับคอเสื้อแบบนี้ มันเกินกว่าเหตุแล้วค่ะ เสียงหัวเราะยันเบาลงดังจากตำรวจคนหนึ่งใต้เต็นท์เป็นทหารก็ต้องทำตามกฎหมายเหมือนกันแหละน้อง ใส่ลายพรางไม่ได้ แปลว่ามีกรากำบังเหนือคนอื่นนะ วิชาหันไปตะคอกใส่กลุ่มชาวบ้านที่เริ่มมุงดู คนที่ไม่มีธุระอะไร แยกย้ายครับ จะมามุงทำไม เดี๋ยวได้ไปโรงพักข้อหาก่อความวุ่นวายหรอก แต่เสียงซุบซิบของชาวบ้านก็ยังไม่หายไป ลุงขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง เข็นรถยิบเข้ามาใกล้มองสองทหารหญิงด้วย แววตาเป็นห่วง ผักสีเขียวสดบนกระบะ ยังไหวยวบยวบตามแรงลม แต่ไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เหตุการณ์ตรงนี้จะกลายเป็นคลีคนทั้งอำเภอพูดถึง วิชาญกระชากคอเสื้อธิดาอีกครั้ง ก่อนผลักตัวเธอไปด้านหลังเล็กน้อย น้อย ผมจะพูดให้ชัดอีกทีนะ มีสองทางเลือก 1. จ่าย3,000ตอนนี้แล้วไปไหนก็ไป 2. ทิ้งรถกับผักทั้งหมดไว้ ผมทำเรื่องยึดรถเอาไว้จนกว่าหน่วยคุณจะมาเคลียร์ธิดาพยายามตั้งสติ คุณตำรวจคะ เรื่องยึดรถกับเรื่องปรับ มันเป็นคนละขั้นตอนกัน คุณพูดไม่ตรงกันเอง เมื่อกี้ยังบอกว่าจะไม่เขียนใบสั่ง ตอนนี้จะยึดรถเฉยๆแบบนี้ มันไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมาย แต่เหมือนบังคับให้จ่ายเงินมากกว่า มักเวลคำพูดนั้นเหมือนกดปุ่มผิด วิชาจึงยื่นหน้าเข้ามาใกล้มาก จนหมวกตำรวจของเขาเกือบจะชนหมวกแก๊ปทหารของธิดา เขาพูดเสียงต่ำแต่เครียดจัด บนถนนเส้นนี้ ผมคือกฎหมาย ใครไม่ยอมเชื่อฟัง ก็เตรียมเจอของจริงได้เลย พูดจบเขาก็เหวี่ยงฝ่ามือข้างหนึ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เพี้ย เสียงฝ่ามือตบแก้มดังวานกลางถนนธิดาหัวหันไปตามแรงตบ ผมที่รวบไว้อย่างเรียบร้อยหลุดออกมาบางส่วน แก้มด้านที่โดนตบแดงจัดทันที พิมพ์ร้อง คุณทำอะไรของคุณทำไมถึงตบผู้หญิงกลางถนนแบบนี้ ลุงเสื้อซีดที่ยืนดูอยู่ถึงกับอุทาน โอ้โห ตบคนในเครื่องแบบกันกลางถนนแบบนี้เลยเหรอ รถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านชะลอเกือบหยุด คนขี่หันกลับมามอง บางคนส่ายหัวอย่างไม่พอใจ หญิงขายข้าวเหนียวหมูปิ้งตัวเล็กเอกเล็ก รีบควักโทรศัพท์เก่าขึ้นมา แกล้งทำทีเหมือนจัดถุงข้าว แต่จริงๆ คือกดปุ่มถ่ายวิดีโอมือเธอสั่นเล็กน้อย แต่ยังพยายามจับมุมให้เห็น ทั้งสองทหารหญิงและตำรวจกลางภาพให้ชัดที่สุดธิดาเซไปหนึ่งก้าวแต่ยังไม่ล้มเธอยกมือแตะที่แก้มรู้สึกถึงความร้อนวูบและเสียงหึ่งในหู ดวงตาร้อนเผา เธออยากตะโกน อยากตอบโต้ตามสัญชาตญาณของคนผ่านการฝึก แต่ภาพธงชาติที่แขนเสือและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาว่า ห้ามใช้อารมณ์บนถนนกับพลเรือน ผุดขึ้นไม่หัว เธอกำหมัดแน่นแล้วค่อยๆปล่อยลงข้างลำตัว เลือกจะไม่ยกมือสวนกลับ วิชาญพูดเสียงเย็น คราวหน้าถ้าจะคุยตำรวจลองคิดก่อนพูดบ้างว่าควรใช้คำแบบไหน พิมพ์ทนไม่ไหวเดินขึ้นมายืนบังหน้าธิดา คุณตำรวจคะ คุณมีสิทธิ์เขียนใบสั่ง มีสิทธิ์ตรวจเอกสาร แต่ไม่มีสิทธิ์ตบผู้หญิงกลางถนนแบบนี้นะคะ คุณกำลังล่วงเกินศักดิ์ศรีของทหาร และในฐานะผู้หญิงด้วยกัน หนูรับไม่ได้ค่ะ วิชาติหันมามองพิมพ์ด้วยแววตาเดือด นี่อีกคนเหรอ ผมกำลังคุยกับคนยศสูงกว่าเธออยู่ เธอเป็นใคร กล้าขึ้นเสียงกับผมเหรอ พิมพ์ไม่ถอย หนูเป็นทหารเหมือนกันค่ะ และเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ถูกปฏิบัติอย่างให้เกียรติ ถ้าจะปรับก็ปรับตามกฎหมาย แต่การใช้กำลังทำร้ายร่างกายมันผิดชัด บรรยากาศเหมือนเส้นเชือกที่ถูกดึงจนตึงสุด ตำรวจหนุ่มอีกคนกระซิบเบาข้าง วิชาญหมวดใจเย็นหน่อยก็ได้ครับ คนดูเยอะแล้ว แต่วิชาญสะบัดมือ ไม่ต้องมาสอนผม ผมจัดการเรื่องนี้เองได้ แล้วเหมือนอารมณ์เดือดจนขาดเข้าเงื้อฝ่ามืออีกครั้ง คราวนี้เป้าหมายคือพิมพ์ เพียบ เสียงตบดังไม่แพ้ครั้งแรก หัวพิมพ์สะบัดหมวกแก๊ปทหารหลุดกลิ้งไปบนถนน แก้มขวาขึ้นเป็นรอยแดงชัดทันที ริมฝีปากเธอสั่น เธอเซเกือบล้ม ถ้าไม่คว้าขอบกระบะสามล้อไว้ทัน คุณ เสียงขาดห่วงด้วยทั้งความเจ็บและความคับแค้น ดวงตาเริ่มแดงระเรื่อ รอบมันดังระงมด้วยเสียงวิจารณ์ทำเกินไปแล้วนะนั่น ผิดก็เขียนใบสั่งสิ มาตบผู้หญิงทำไม เขายังใส่เครื่องแบบอยู่เลย หนุ่มคนงานโรงงานที่ขี่มอเตอร์ไซค์บรรทุกเหล็กมาหยุดรถ ดึงขาตั้งลง ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ ระวังคำพูดตัวเองหน่อยก็ดี วิชาหันขวับตะโกน ใครถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งเครื่องมานี่เลย ห้ามถ่ายในเขตปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ เข้าใจไหม หญิงขายหมูปิ้งรีบซุกโทรศัพท์เข้ากระเป๋าผ้ากันเปื้อนทำทีลากรถเข็นถอยไป แต่คลิปเมื่อครู่ก็ถูกบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วธิดาพยุงพิมพ์ให้ยืนตรง เจ็บมากไหมเธอกระซิบเบาๆไม่เป็นไรพี่ แค่เสแทบแต่หนูโกรธมากกว่าเจ็บ พิมพ์ตอบน้ำเสียงสั้น วิชายังไม่จบ ผมจะพูดให้ชัดเจนอีกรอบนะ ตอนนี้มีแค่สองทางเลือก 1. ทิ้งรถกับผักทั้งหมดไว้ตรงนี้ ผมทำเรื่องยึด 2. โทรให้คนเอาเงิน3,000มาจ่าย แล้วค่อยเอารถกลับไป จะไม่มีตัวเลือกอื่น พิมพ์กัดฟัน เมื่อกี้คุณบอกเองว่าจะไม่เขียนใบสั่ง ตอนนี้จะยึดรถก็ยึดอย่างนั้นเลยเหรอคะ มันต่างจากการเอาวัตถุไปกดดันให้คนยอมจ่ายเงินยังไง ธิดาเงยหน้าขึ้นสายตานิ่งกว่าก่อน เรียนคุณตำรวจ พวกเราไม่ใช่คนไม่รู้กฎหมายค่ะ วันนี้เราอาจเป็นทหารที่บรรทุกผัก แต่สิ่งที่คุณทำไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแล้ว หนูได้กดบันทึกเสียง ตั้งแต่คุณเริ่มพูดถึงคำว่าจ่ายสด ถ้าคุณยังใช้กำลังหรือข่มขู่ต่อ หนูคงต้องรายงานผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คำพูดนั้นทำให้วิชาญชะงักไปเสี้ยววินาที เขามองตรงไปที่กระเป๋าเสื้อของธิดาว เหมือนคิดประเมินว่าเธอพูดจริงหรือไม่ ก่อนจะหัวเราะเย็นๆ อัดก็อัดไปสิ คิดว่ามีเสียงไม่กี่นาทีของพวกเธอสองคนแล้วจะทำอะไรผมได้หรอ ผมทำงานตรงนี้มา10 กว่าปี จะมาสอนผมเรื่องระบบอีกหรอ เขาหันไปสั่งตำรวจหนุ่มด้านข้าง เขียนบันทึกการยึดรถเลย บรรทัดล่างสุดเติมไปด้วยว่าขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ด้วย ความรู้สึกหมดหน้าทางแล่นวูบผ่านใจธิดา แต่ลึกลงไปกว่าความสิ้นหวัง คือความเชื่อแน่วแน่ว่า เรื่องนี้จะต้องไม่จบลงที่การก้มหัวจ่ายเงิน ชาวบ้านหลายคนยังไม่ยอมไปไหน บางคนแอบโทรศัพท์ให้ลูกให้หลาน บรรยากาศรอบเต็นท์ตรวจเหมือนมีวงล้อมที่มองไม่เห็นล้อมอยู่ไม่นาน เสียงเครื่องยนต์รถกระบะดังมาจากระยะไกลแล้วใกล้เข้ามาเรื่อย รถกระบะสีประตูทะเบียนกรมการจังหวัดสีเขียวเข้ม เบรกจอดไกลใจ ด้านตรวจประตูรถเปิดออก ชายวัย40ปลายรูปร่างสูง ใส่เครื่องแบบลายพรางเต็มยศอินทนูทองปกคอแดงเข้มก้าวลงจากรถ นั่นคือพันเอกกิติพงศ์รองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงใหม่ เขาเพิ่งได้รับสายสั้นๆจากธิดา รายงานว่ามีปัญหาด่วนที่ด่านตำรวจจราจรขอผู้บังคับบัญชาลงมาดูด้วยตัวเอง ทันทีที่ลงจากรถ เขาเห็นรอยแดงบนแก้มของธิดาว เห็นริมฝีปากของพิมพ์ที่บวมช้ำหมวกทหารตกอยู่บนพื้นถนน เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่แววตาจะพลันแข็งก้าว รายงานสิ่งที่เกิดขึ้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ชัดธิดายืนตรงเอามือแนบข้างลำตัว เรียนท่านพันเอก ระหว่างที่เรานำผักของหน่วยมาขายที่ตลาด ผ่านด่านตรวจแห่งนี้ ร้อยตำรวจโทวิชาญเรียกให้หยุดรถกล่าวหาว่าบรรทุกเกินขนาด และเรียกเก็บเงิน 3,000 บาท โดยไม่ออกใบสั่งค่ะ เมื่อเราขอให้ดำเนินการตามระเบียบ เขาจับคอเสือทำร้ายร่างกาย ตบหน้าดิฉัน และจ่าสิบตรีหญิงพิมพ์ต่อหน้าประชาชน และขู่ว่าจะยึดรถผักทั้งหมดค่ะ พิมพ์ยกโทรศัพท์ขึ้น เรียนท่าน หนูมีทั้งเสียงบันทึกและคลิปที่ประชาชนถ่ายไว้ค่ะ หญิงขายหมูปิ้งก้าวออกมาอย่างเกรงนิ่ง ถ้าต้องใช้เป็นหลักฐาน หนูมีคลิปตอนเขาตบสองคนนี้ค่ะ เห็นชัดมาก ลุงเสื้อซีดพูดเสียงดัง ผมก็อยู่ตั้งแต่ต้นครับ พวกเขาพูดดีขอให้เขียนใบสั่งตามขั้นตอนเองด้วยซ้ำ คนที่ตบก่อนคือร้อยตำรวจโทนี่แหละ สายตาของชาวบ้านที่เมื่อก่อนยังลังเล ตอนนี้กลายเป็นสายตาที่จ้องตรง ไม่มีแววกลัวเหมือนตอนแรก พันเอกกิตติพงษ์หันไปมองวิชาญ คุณคือร้อยตำรวจโทวิชาญใช่ไหม วิชาญยืดตัวตอบ ครับท่าน แต่ขอเรียนให้ทราบว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นเขตปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจร เขายังพูดไม่ทันจบ เสียงเบรกของรถเก๋งอีกคันก็ดังขึ้น รถตำรวจสัญลักษณ์ สถานีตำรวจภูธรอำเภอจอมทอง จอดเทียบลงมาเป็นพันตำรวจเอกสมชาย รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอ พันตำรวจเอกสมชายก้าวออกจากรถ เสื้อสีกากีเข้ม กระดุมติดครบ ป้ายชื่อและยศเรียงเป็นระเบียบ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เขาถามเสียงขรึม มองไปที่สองทหารหญิง แก้มแดงช้ำ กับสายตาของชาวบ้านที่จ้องเขาราวกับรอคำตอบพันเอกกิตพงศ์หันไปพูดอย่างชัดเจน ผมขอให้ทางตำรวจตั้งคณะตรวจสอบที่นี่ทันที และพักงานร้อยตำรวจโทวิชาญทำพร้อมกำลังที่เกี่ยวข้องไว้ก่อน จนกว่าจะสอบสวนเสร็จ ที่นี่มีทั้งพยานมีทั้งเสียงบันทึก และมีคลิปวิดีโอพฤติกรรมที่เข้าข่ายใช้อำนาจขอบเขต และเรียกรับเงินโดยไม่ทำตามระเบียบ ถ้าเป็นเรื่องจริง ผมคิดว่าคงมองข้ามไม่ได้ พันตำรวจเอกสมชายหันมองวิชาญน้ำเสียงเรียบแต่มีน้ำหนัก ร้อยตำรวจโทวิชาญเก็บไม้โบก ส่งสมุดบันทึกและเครื่องบันทึกภาพให้คณะตรวจสอบตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป คุณพักการปฏิบัติหน้าที่ที่ด่านนี้ทันที กลับไปรายงานตัวที่สถานีรอการสอบสวน สีหน้าวิชาญเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากความกร่างกลายเป็นซีดเผือด เขาพูดตะกุกตะกัก ผมแค่ อาจจะทำเกินไปนิดหน่อย เพราะอารมณ์ครับท่าน พันตำรวจเอกสมชายตัดบท อารมณ์ร้อนไม่ได้รวมถึงการตบผู้หญิงสองครั้งกลางถนน ต่อหน้าประชาชน และการเรียกเงินสดโดยไม่ออกใบสั่ง เรื่องนี้จะถูกพิจารณาอย่างจริงจัง เขาหันมาทางธิดาและพิมพ์ น้ำเสียงอ่อนลง ในนามของตำรวจภูธรอำเภอ ผมขอโทษสองท่านในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในเครื่องแบบเหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ควรเกิดกับใครเลย เราขอเชิญทั้งสองท่านพร้อมพยานขึ้นไปให้ปากคำเพื่อให้ทุกอย่างชัดเจนที่สุด ธิดาพูดอย่างหนักแน่น ท่านค่ะ พวกหนูไม่ได้อยากให้เรื่องนี้ดัง แต่พวกหนูไม่อยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้กลายเป็นเรื่องปกติ หากวันนี้เรายอมใจเงียบๆ พรุ่งนี้จะมีชาวบ้านอีกกี่คนที่ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มีคนช่วย เป็นฝ่ายถูกตบ ถูกข่มขู่ให้จ่ายเงินสดแบบนี้ คำพูดนั้นทำให้ทั้งถนนเงียบลงครู่หนึ่ง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่อัดแน่นในใจของคนแถวนั้น ถูกปลดล็อกออกมาหลายสัปดาห์ผ่านไป ข่าวการสอบสวนที่ด่านจราจรบนถนนสายนั้น ถูกพูดถึงไปทั่วอำเภอหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นพาดหัว รายงานผลการสอบสวนว่าร้อยตำรวจโทวิชาญถูกลงโทษทางวินัยขั้นรุนแรง ลดขั้นย้ายออกจากงานจราจร ตำรวจอีก2 นายที่ยืนอยู่ แต่ไม่ห้ามถูกลงโทษภาคทัณฑ์และย้ายงานเช่นกัน คลิปวิดีโอจากโทรศัพท์ของหญิงขายหมูปิ้งและไฟล์เสียงจากเครื่องอัดของธิดา กลายเป็นหลักฐานสำคัญ ที่ปฏิเสธไม่ได้ทุกฝ่ามือที่เหวี่ยงออกไปวันนั้น กลายเป็นฝ่ามือที่กลับมาตบชื่อเสียงและอนาคตในหน้าที่การงานของผู้ใช้มันสำหรับธิดาและพิมพ์ เช้าวันหนึ่งในค่ายทหารเสาธงกลางลานถูกล้อมด้วยทหารทั้งหน่วย ผู้บังคับบัญชามอบธงเกียรติคุณให้สองทหารหญิงฐานะตัวอย่างของคนที่รักษาวินัยแต่ไม่ยอมจำนนต่อความไม่ยุติธรรม หลังพิธีนั้นแปลงผักของหน่วยยังเขียวชื่นเหมือนเดิม แต่มีรถสามล้อเครื่องคันใหม่จอดรออยู่ข้างแปลง เป็นของขวัญเล็กๆจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมหน่วย หลังจากรถเก่าผ่านเหตุการณ์ที่ไม่มีใครลืม วันหนึ่งก่อนออกเดินทางไปขายผักรอบใหม่ พิมพ์หันมายิ้ม รอบนี้เรายังไปขายผักเหมือนเดิมนะ พี่ธิดา ยังหาเงินช่วยครอบครัวทหารเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนทั้งอำเภอจะรู้จักทหารสาวขายผักสองคนนี้หมดแล้วแน่เลยธิดาหัวเราะเบาว่ารอยช้ำบนแก้มเธอ หายไปนานแล้ว เหลือแค่รอยจางที่แทบมองไม่เห็น ให้เขารู้จักก็ไม่เป็นไรหรอก แต่อยากให้เขาจำอีกอย่างหนึ่งมากกว่า พิมพ์เอนตัวมาฟังไกจี้จำอะไรคะธิดามองไปบนถนนสายยาวที่ทอดหายไปในหมอกเช้า ให้เขาจำไว้ว่าบนถนนไม่ควรมีใครคนไทยคนหนึ่งกล้าพูดว่า ผมคือกฎหมาย เพราะกฎหมายไม่ใช่คำพูดของปากใครคนเดียว แต่มันคือความยุติธรรมที่ทุกคนเท่าเทียมกัน บางทีความยุติธรรมอาจจะมาช้า ต้องรอหลักฐาน ต้องรอพยาน ต้องรอคนกล้าพูด แต่วันไหนที่มันมาถึงจริงๆ วันนั้นต่างหากคือฝ่ามือที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่เคยคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย พิมพ์ยิ้มกว้าง งั้นไปกันเถอะคะทหารสาวขายผักสองคนกับรถสามล้อคันใหม่ของเรา มีทั้งผักทั้งความหวัง และบทเรียนหนึ่งบทสำหรับคนทั้งเมืองจอมทอง รถสามล้อเครื่องค่อยเคลื่อนออกจากค่าย เสียงเครื่องดังหึม ฝ่าหมอกเช้า ผักสีเขียวสดไหวตามลม เหนือกระบะนั้นไม่ได้มีแค่ผักเพื่อช่วยเหลือครอบครัวทหารเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องเล่าว่า เคยมีวันที่คนสองคนไม่ยอมก้มหัวให้ฝ่ามือที่ผิดกฎหมาย และวันนั้นเองที่ความยุติธรรมค่อยยกมือขึ้น ตบกลับอย่างเงียบ แต่ชัดเจนที่สุดในใจของทุกคนที่ได้รู้เรื่องนี้